น้ำตก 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 น้ำตกคอหมูย่าง แซ่บๆ น้ำตกคอหมูย่างแซ่บๆเลยจ้า พี่น้องชาว YouTube อ้าว บ่เห็น โอ้ยนอ พวน สุดทอนั่น สุดทอนั่น น้ำตกก็สุดทอนั่น โอ้มือสั่น เนี่ยผัก ผักของเราก็จะมีบักเขือเปราะ แล้วก็ เห็นบ่นี่ มะละมะละยอดมันก็มีเด้เนาะยอดบ่ทันล้างยอดบ่ทันล้าง แล้วก็ บักแข้ง ใบประกอก ใบบักกอก แล้วก็ยอดผักกฐินจ้า มาเด้อพี่น้องชาว YouTube มากินข้าวนำกันกับ เอ่อ น้ำตกคอหมูย่างจ้า ทำเอง แซ่บเอง นักเลงพอ นะคะ มากินด้วยกันเด้อ พี่พี่พี่บ่กินให้เบิ่งดอกมื้อนี้มื้อนี้บ่กินให้เบิ่งถ่ายให้เบิ่งซื่อๆเนาะกินให้เบิ่งดูแล้ว กินให้เบิ่งดูแล้ว กินให้เบิ่งดูแล้ว